เคล็ดลับผิวใสนะคะ ทั้งผิวกายแล้วก็ผิวหน้าของพี่นุชนี่ค่ะ SPF หกสิบ พี เอ สามบวกนะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ราคาแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลย ปกป้องผิวได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ซึมไวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะ แล้วก็เวลาที่เนื้อครีมซึมลงสู่ผิวเนี่ย เราจะรู้สึกได้ถึงความเย็นแล้วก็เบาสบายผิวนะคะ เวลาที่ทานะคะ จะซึมลงสู่ผิวเลย ตัวนี้นะคะผสมทั้งวิตามิน อี แล้วก็วิตามิน ซี นะคะ ช่วยให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น พร้อมทั้งปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆด้วยนะคะ นี่เทียบกันนะคะ ระหว่างแขนที่ทากับไม่ได้ทานะคะ แขนที่ทาจะมีความนุ่มชุ่มชื้นกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ หลอดละแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจติดต่อพี่นุชที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้า ได้เลยจ้า